สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ได้เวลาของข่าวเช้าแล้วนะคะ วันนี้วันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับคุณชลพร ณ พินทากร และดิฉันปัทมพร รัตนดิลก ณ ภูเก็ตค่ะ
ค่ะสถานการณ์ทางการเมืองที่ผ่านมาช่วงหลังๆนั้นนำไปสู่ความรุนแรงหลายจุดทีเดียวนะคะล่าสุดนั้นอาจจะเป็นที่จังหวัดระยองแล้วก็ที่ราชประสงค์ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมานี่เองก็เกิดเหตุรุนแรงขึ้นในพื้นที่ของเขตปทุมวันเดี๋ยวจะมีรายละเอียดมารายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะแล้วก็หน่วยงานที่มักจะถูกโยงเข้าไปเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงก็คือหน่วยงานทหารนะคะล่าสุดทางด้านผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษทางเรือก็ออกมายืนยันนะคะว่าอดีตทหารหน่วยซิลที่ถูกจับพร้อมอาวุธปืนที่จังหวัดระยองลาออกจากราชการไปนานแล้วแล้วก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกระแสข่าวการจับตัวนายกรัฐมนตรีด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องนี้นะคะพลเรือตรีวินัยกล่อมอินผู้บัญชาการหน่วยสงครามพิเศษทางเรือหรือเรียกย่อๆว่าหน่วยซิลเนี่ยนะคะยืนยันว่าอดีตทหารสามนายพร้อมกับพวกรวมหกคนที่ถูกตำรวจภูธรจังหวัดระยองจับกุมได้พร้อมอาวุธปืนเป็นอดีตทหารที่ลาออกจากราชการไปเมื่อหลายปีก่อนและได้เข้าทำงานกับบริษัทรักษาความปลอดภัยแห่งหนึ่งที่สนามบินสุวรรณภูมิแต่ภายหลังนั้นมีปัญหาจึงได้ลาออกมาแล้วก็ไปทำงานรับจ้างจนทำให้มีปัญหาเรื่องการเงินซึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาไสยนะคะผู้บัญชาการทหารเรือก็ได้รองผู้บัญชาการทหารเรือนะคะได้โทรศัพท์สอบถามข่าวที่เกิดขึ้นแต่ไม่ได้ตำหนิเพราะว่าเข้าใจว่าคนเหล่านี้ไม่ได้เป็นกำลังพลสังกัดกองทัพเรือแล้วจึงอยู่นอกเหนือการควบคุมทั้งนี้ไม่อยากให้นำเรื่องดังกล่าวไปโยงใยกับเรื่องการเมืองแล้วก็ไม่หนักใจหากว่าจะถูกย้ายหลังจากที่มีกระแสข่าวว่าเป็นผู้สนับสนุนกาดให้กับกลุ่มกปปส ทางด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะคะในฐานะผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบหรือว่าสรสก็เปิดเผยว่าเรื่องที่เกิดขึ้นอยู่นอกหน้าที่รับผิดชอบของสรส แต่ได้รับรายงานจากตำรวจชุดจับกุมแล้วซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบในทางลับแต่ว่าไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดค่ะ ทางด้านพลเรือตรีการดีอุบลเลขานุการกองทัพเรือก็ยืนยันว่าผู้ต้องหาทั้งหกคนที่ถูกจับได้ไม่เกี่ยวข้องกับการยิงผู้ชุมนุมกปปสและไม่เกี่ยวข้องกับกระแสข่าวการเตรียมจับตัวนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีตามที่มีกระแสข่าวออกมาก่อนหน้านี้แล้วก็ย้ำนะคะว่ากำลังพลของกองทัพเรือปฏิบัติตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรืออย่างเคร่งครัดทั้งการวางตัวเป็นกลางแล้วก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับการเมืองรวมถึงที่ผ่านมาได้มีการจัดเรือลาดตระเวนตรวจตราอยู่แล้วจึงไม่มีทางที่จะมีกองกำลังต่างชาติเข้ามาก่อเหตุตามที่มีการตั้งข้อสังเกตกันค่ะ